โมดูล สี่ กิจกรรมที่สองนะครับ อาจารย์จะให้เรานะครับทำการทดลองออกแบบตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์ของธุรกิจตัวเองนะวิธีทำก็คือนักศึกษาทำการออกแบบตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์ของธุรกิจตัวเอง หนึ่งถึงสาม คนต่อทีมก็คือใช้ทีมเดิมได้เลยนะครับ ส่งในรูปแบบไฟล์ .พี ดี เอฟ นะครับ หรือว่าเขียนใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะครับ รายละเอียดการเขียนนะครับ หนึ่ง ก็คือชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาและคณะ สอง ก็คือชื่อนามสกุลอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ สาม ชื่อแบรนด์สินค้าพร้อมสโลแกนของสินค้า ต้องคิดสโลแกนนะ สี่ รูปตราสินค้าหรือโลโก้ของสินค้า ห้า รูปสินค้าหรือหน้าแรกของแอปพลิเคชัน หก รูปบรรจุภัณฑ์ก็คือ packaging ที่บรรจุสินค้าหรือหน้าตา User Interface แต่ละหน้าของแอปพลิเคชัน เจ็ด นะครับ ให้เรานะครับทำการเขียนอธิบายสรุปการออกแบบว่ามีความหมายหรือต้องการจะสื่อสารกับลูกค้าอย่างไรบ้าง แหล่งเรียนรู้นะครับที่อาจารย์อยากจะให้เราเข้าไปดูนะครับ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราสามารถออกแบบกิจกรรมนี้ให้มันดีออกแบบกิจกรรมนี้ให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับ อาจารย์ก็มีอยู่สองลิงก์นะครับ ลิงก์แรกก็เป็นยินดีดีไซน์เผยนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด วิธีการสร้างแบรนด์ให้ยั่งยืนนะครับ ในยุคของ Social Collaboration นะครับ จะเป็นลักษณะของการสร้าง packaging ในรูปแบบต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไป learning ดูได้นะครับ เราไปศึกษาได้อาจจะมา adapt มาปรับใช้กับธุรกิจ หรือรูปแบบการออกแบบของเราได้นะครับ และอีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือ pinterest dot com นะครับ เว็บนี้ดีมากๆนะครับ ให้เราสามารถค้นหาทุกอย่างได้ แล้วเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นข้อมูลคนอื่นนะครับ หรือว่าเห็นสิ่งแปลกใหม่ ที่จะให้เรากระตุ้นให้เราสามารถออกแบบงานได้ดีและสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ อันนี้ครับคือกิจกรรมที่สองนะครับของโมดูลที่สี่ ที่อาจารย์จะให้เราทำนะครับทำการออกแบบตราสินค้าและก็บรรจุภัณฑ์ของธุรกิจตัวเอง เป็นทีมเดิมนะครับได้เลยนะคลิปวิดีโอต้องศึกษาจากเรื่องที่ผ่านมาที่อาจารย์สอนด้วยนะครับ เพราะถึงจะสามารถจะมาเพื่อสามารถจะเอามาออกแบบและเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ของเราได้นะครับ